สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกๆท่าน ตอนนี้สาวดำพารวยก็อยู่ที่บึงละหานนานะคะ โอ้ยบรรยากาศสวยมากค่ะท่านผู้ชมนะคะ เวลาตอนนี้5 โมงเย็นนะคะ5:35 นาทีค่ะ ท่านผู้ชมคะอย่าลืมมาเที่ยวที่บึงละหานนานะคะ ละหานนา ยังจำฝังใจอายอยู่ สองเรานั้นเคยเคียงคู่ <laughs> นะคะไม่ได้ฟังเสียงสาวดำร้องเพลงมานานแล้วเนาะแฟนคลับที่รักทุกๆท่านนะคะ พาแฟนคลับมาชมวิวค่ะ แฟนคลับที่รักจ๋า อย่าลืมมาชมมาเที่ยวกันนะคะ ค่ะ นี่คือบึงละหานนาค่ะ เป็นบึงที่กว้างใหญ่ไพศาลมากเลยทีเดียวค่ะ ท่านผู้ชม ตอนเช้าๆนะคะก็จะมี คนเขาหาปลา ขึ้นมาอยู่รอบบึงละหานนาเนี่ยนะคะ เนื้อที่ประมาณหลายหมื่นไร่ค่ะท่านผู้ชม ติดกับแม่น้ำชีค่ะ สาวดำเอามาขับชมบรรยากาศดูรอบบึงสวยมากท่านผู้ชม ยิ่งตอนเช้าๆเนี่ยโอ้โหนะคะ ยิ่งสดชื่นนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ตอนเย็นๆนี่ก็เหมือนกันค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวนะคะ แฟนคลับท่านไหนที่อยากจะมาเที่ยวบึงละหานนา มาช่วงสงกรานต์นะคะ มาหาสาวดำพารวยเลยค่ะ แวะไปหาพ่อปู่388ด้วยนะคะ แล้วก็เราก็ไปตำส้มตำ กินกับขนมจีนนะคะ ซึ่งสาวดำพารวยจะ ทำไว้ต้อนรับแฟนคลับนะคะ วันสงกรานต์นะคะ สาวดำก็จะมีกางเต็นท์แล้วก็จะมี มะละกอนะคะ แล้วก็มีขนมจีนน้ำยาทำไว้ต้อนรับแฟนคลับ สาวดำจะเป็นคนทำเองค่ะ จะทำน้ำยาปลาทูนะคะ น้ำยาขนมจีนน้ำยาปลาทูค่ะ ไว้ต้อนรับแฟนคลับของตัวเองนะคะ ของทุกท่านที่มาหาสาวดำนะคะ ทุกท่านที่มาหาสาวดำวันนี้เราก็มานั่ง ทานขนมจีนน้ำยาที่สวนทำสาวดำนะคะ วันนี้แฟนคลับ ที่เขามาออกกำลังกายสงสัยก็เดินผ่านไปแล้วนะคะเขาออกกำลังกายก็มากันเป็นหมู่คณะเลยค่ะท่านผู้ชมถนนลาดยางอย่างดีเลยนะคะ เป็นถนนลาดยางอย่างดีค่ะรอบบึงนะคะ รอบบึงใหญ่นะคะ แฟนคลับที่รักทุกท่าน แล้วก็มาชมมาเที่ยวบรรยากาศหายากค่ะแบบนี้นะคะ บึงละหานนาเนื้อที่ประมาณหลายหมื่นไร่ค่ะไม่ใช่พันไร่นะคะ หลายหมื่นไร่ค่ะ น่าจะอยู่ประมาณ 30,000 กว่าไร่นะคะฝั่ง ฝั่งด้านโน้นก็ติดกับ ลำแม่น้ำชีนะคะ แฟนคลับ สาวดำพารวยก็เป็นคนบ้านละหานนาค่ะ นะคะ ก็เชิญชวนแฟนคลับ FC ของสาวดำนะคะ หาเวลาว่างมาถ้าจะให้ดีมาวันสงกรานต์นะคะ มาเที่ยวหาสาวดำค่ะ มากินน้ำยาขนมจีนกับขนมจีนกับส้มตำอร่อยอร่อยกันนะคะ แล้วเราก็จะได้ มาดู สถานที่สวนธรรมของสาวดำนะคะ แฟนคลับที่รักทุกๆท่าน วันนี้สาวดำมีตัวเลขบอกนะคะ ซึ่ง แฟนคลับส่งมาในไลน์นะคะ บอกว่าไปเอาที่ ย่าตะเคียนแล้วก็ส่งมาให้บอกว่าขอเป็นของสายบุญกับสาวดำแล้วก็ถ้าออกก็ให้ใครถูกมีโชคมีลาภก็ให้ร่วมกันสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมที่พ่อปู่388อยู่นะคะแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน นะคะ เลขบนก็ให้มาหางเดียวกับ950นะคะ950หางเดียวค่ะ เลขล่างของพ่อปู่เรานะคะ ของพ่อปู่เราค่ะพ่อปู่388หรือว่าพระน้องนะคะ ท่านให้หางเดียวแข็งๆนะคะ หางเดียวแข็งๆท่านให้02ค่ะท่านผู้ชม บอกบุญแฟนคลับนะคะ บอกบุญ FC ของสาวดำค่ะ นะคะ อธิษฐานจิตทุ่มเท ทุ่มเทเลยนะคะ บอกว่าขอให้ออกตัวนี้แล้วจะมา ช่วยสาวดำสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะ เรามาร่วมทำบุญทำกุศลด้วยกันกับแฟนคลับที่รักจ๋านะคะ นี่คือวัดบ้านละหานนานะคะ ตอนนี้ หลวงพ่อเกษมนะคะ หรือว่าหลวงพ่อนายนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดบ้านละหานนา ท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอแวงน้อยค่ะ เนี่ยนะคะกำลังสร้างแฟนคลับ ถูกเลขถูกเบอร์ถูก หวยมีโชคมีลาภนะคะกับFC นะคะกับ FC ของสาวดำนะคะ ก็เชิญร่วมทำบุญได้เลยนะคะ สาวดำก็มาทำที่นี่เหมือนกันค่ะ และที่สวนธรรมสาวดำก็เช่นเดียวกันนะคะ นี่ก็จะเป็นต่อมาก็จะเป็น ศาลญาพ่อปู่อุปหาสราชวงศ์ค่ะท่านผู้ชมนะคะ แฟนคลับดูนะคะ ก็ตั้งอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีฉลองมีงานฉลองญาพ่อปู่อุปหาสราชวงศ์นะคะ มีทุกปีค่ะ ตั้งแต่ยังไม่เกิดโควิดงาน7 วัน 7 คืนนะท่านผู้ชม คิดดูว่าท่านศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนนะคะ สาธุสาธุสาธุเด้อย่าพ่อปู่ลูกขออนุญาตเด้อขออนุญาตถ่าย รูปย่าพ่อปู่ลงไปให้แฟนคลับได้เบิ่งเด้อจ้า ค่ะอันย่าพ่อปู่เพิ่น ยืนอยู่พุ่นละก็มีอันมามีสร้าง มีบริวารเพิ่นหลายกันนั่นคือย่าพ่อปู่อุปหาราชวงศ์เนาะค่ะเนาะ อันผู้ใดอยากมาเที่ยวมาหาเพิ่นก็มาเด้อค่ะเด้อมาบนเพิ่นได้ทุกอย่างค่ะมีคนไอ้เพชรไอ้คนเพชรบูรณ์เพิ่นบนนะท่านผู้ชม เพิ่นบนอันอีหยังนางก็บ่ฮู้เนาะน่ะเพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่งเพิ่นก็มาสร้างนี่แหละค่ะมาสร้างอัน ศาลให้ย่าพ่อปู่อุปหาราชวงศ์ค่ะ เพิ่นชาวบ้านเว้าให้นางฟังเนาะท่านผู้ชมเนาะ บัดนี้ นางสิเอากล้องตัวนี้มาถ่ายเอาย่าพ่อปู่ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมนี่ย่าพ่อปู่ค่ะ ย่าพ่อปู่อุปหาราชวงศ์ท่านผู้ชม มาบนบานศาลกล่าวเพิ่นได้ค่ะบ่ว่าสิเพิ่นบนได้ทุกอย่างค่ะอันเพิ่นบนอันก็จะมีเหล้าไหไก่โตไก่ หัวหมูผลไม้เก้าอย่างพวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียนล่ะค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมาหานางมาหาสาวดำสาวดำก็สิพามาไหว้ย่าพ่อปู่อุปหาราชวงศ์อยู่นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเป็นย่าพ่อปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยคู่บ้านคู่เมืองคู่อำเภอคู่ตำบลนี่มาตั้งแต่นางเกิดมานางก็เห็นเพิ่นเลยค่ะท่านผู้ชม เห็นเพิ่นบนได้ทุกอย่างอ่ะท่านผู้ชมคันนั่งเว้าก็คือจังสิคุยเนาะให้แฟนคลับมาบนเองมาเบิ่งเองอ่ะท่านผู้ชม ให้แฟนคลับมาบนมานั่นนี่เนาะอันนี้ก็คือรูปพ่อปู่หมุนค่ะ พอรูปพ่อปู่หมุนค่ะอันพระน้องเพิ่นให้นั่ง ค่ะเนี่ยรูปพ่อปู่หมุนท่านผู้ชมเพิ่นให้มาค่ะอยู่วัดบ้านจานค่ะท่านผู้ชมรูปพ่อปู่หมุนค่ะเพิ่นก็ เป็น หลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะกำลังเกจิอาจารย์หลวงปู่หมุนหมุนเงินหมุนทองหมุนโชคหมุนลาภค่ะท่านผู้ชม นั่งมาตั้งใส่ไว้หน้ารถนี่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ขออนุญาตเด้อจับไว้ให้นั่งจักหน่อยนะ จับไว้ให้นั่งจักหน่อยนะจับ นั่งสิอัน ค่ะท่านผู้ชมพาแฟนกลับมาดูที่ บึงละหานนาเนาะ ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะท่านผู้ชมบรรยากาศดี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  เป็นแสงสวย แสงสวยแสงสวย แสงสวยงามมากเลย เห็นไหมคะ แสงแจ่ม มองไปเหมือนมีใครนั่งอยู่ที่อัน ไอ้นั่นเนาะ เหมือนมีคนนั่งอยู่ที่อัน ในกลางอัน ตะเวนเนี่ยท่านผู้ชมแต่ว่าอยู่ในโทรศัพท์มันบ่แจ่มปานใดเนาะ นั่งจับจับอยู่จ้ะ ขอทุกๆท่านโชคดีนะคะแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นเลขของใครที่อยู่ในช่องสาวดำพารวยช่องเย็นจิตพอทีวีคอมโบช่องดำมหาเสน่ห์ชาแนล นะคะก็ขอให้ทุกๆท่านมีโชคมีลาภนะคะวันพรุ่งนี้2ตัว3ตัวหรือมีเฮกันแน่นอนค่ะ มีเฮแน่นอนค่ะท่านผู้ชมมีเฮแน่นอนนะคะแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน อย่าลืมนะคะที่แฟนคลับให้สาวดำมานะคะ ให้สาวดำมาเดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งท่านผู้ชม ค่ะแฟนคลับให้มานะคะ นั่งจะเบื้องเล็กจากคนไหนมาเนี่ย แป๊บเดียวค่ะท่านผู้ชมรอแป๊บเดียว รอแป๊บเดียวว้ายปล่อยเมียเอ้ยใจน้ำมัน รอแป๊บเดียวนี้นะคะนี่เผื่อก็ส่งมาในไลน์นะคะแฟนคลับที่รักทุกท่าน ส่งมาในไลน์ค่ะก็คือ950ค่ะ นะคะแล้วก็ อันไหนอีกนี่ ค่ะ มี950นะคะแล้วก็ อะไรเนาะนี่เนาะ มี950เดี๋ยวนะคะแป๊บเดียว ค่ะ950ท่านผู้ชมแล้วก็03 08 63 68 06 38กับท่านผู้ชม ค่ะแฟนคลับบอกว่าช่วยพี่สาวดำเป็นสายบุญด้วยกันว่าอย่างนั้นนะคะขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน โชคดีโชคดีโชคดีทุกคนค่ะเราจะถูกหวยรวยไปด้วยกันในวันพรุ่งนี้ค่ะขอทุกท่านโชคดีนะคะอุ้ยบึงละหานนาสวยจังเลยท่านผู้ชม บรรยากาศสวยมากเลยค่ะท่านผู้ชม ละหานนานะคะขอทุกๆท่านโชคดีนะคะ